พี่แมว กำลังเชื่อมต่ออยู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่แมว
ดีจ้า
ได้ยินเสียงชัดกันไหมคะ ได้ยินเสียงชัดกันไหมคะทุกคน
จ้าได้ จ้า
เก่งมากเลย เนี่ยค่ะ
เออตอนนี้
ของพี่แมว
พร้อมจ้ะเดี๋ยวตอนตอนสามทุ่มก็ติดไฟใหม่จ้ะ
มีมุม อ๋อ เพราะว่าไฟมัน
<laughs> จ้า
เราเราต้องหามุมนะ เพราะไฟมันบังบังหน้าบังความ มันบดบังใช่ไหมคะ เราต้องจะเจอจลัด เจอจลัด เจอจลัด
เอ่อยังไม่ได้เลยไฟ
เพราะว่าหลอดไฟของครูกระแตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไฟตกหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าบางคนข้างหลังมันก็จะนั่นค่ะ แล้วก็ถ้า
ไฟ
background ข้างหลังมันเป็นสีดำอะค่ะ สีดำหรือสีสีสีทึบอะค่ะ มันจะทำให้หน้าเราสว่างมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าเราใช้ เดี๋ยวครูกระแตให้ดูนะ ถ้าเราใช้กระดานสีขาวเห็นไหมคะ หน้าเราจะ drop ลงด้วยค่ะ ถ้าเราใช้สีขาวอย่างนี้เนาะ หน้ามันจะ
ได้เลย
มันจะ
แสงไม่ได้เลย
มันจะกลืนอย่างนี้ค่ะ สอนสอนกันแบบนี้เลยนะ เห็นไหมคะ
จ้า
ถ้าถ้าอยู่ในระบบอะค่ะ เราจะสอนละเอียดมากเนาะพี่แมวเนาะ ทุกคนสามารถไปต่อยอดได้
แสงไม่ได้ โทษด้วยนะ ได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวสามทุ่มพี่แมวก็เนี่ยค่ะ
จ้า
มีกลุ่ม แล้วก็ใช้เสียงได้เต็มที่ ถ้าเราไม่ไม่มีคนไปร่วมอะค่ะ มันจะมีแบบนี้นะคะ กับสาย small talk เราจะได้ยิน
อืม
เราจะได้ยิน แล้วก็สามคนอื่นก็ได้ยินอย่างนี้ค่ะ แต่ของครูกระแตจะเป็น เป็น เป็นสายไมค์เลยต้องถอดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้เสียง
ค่ะ
ใช้เสียง แต่ทุกคนพอได้ยินเนาะ มันจะเบานิดหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
จ้า จริง
เวลา battle สัญญาณอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
จ้ะ ตอน ตอนนี้พี่ พี่แมวทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วจ้า
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่แมวแนะนำตัวนะคะ เดี๋ยวครูกระแตจะเก็บเสียงแล้วให้พี่แมวแนะนำตัวค่ะ พี่แมวเป็นใคร
สวัสดีจ้า
ค่ะ
แม่มดจ้าอยู่จังหวัดสกลนครจ้า อยู่อำเภอวานรนิวาสจ้าจังหวัดสกลนคร
กินกาแฟแม่มดออนไลน์มานานหรือยังคะ
มา แม่มดไปด้วยจ้า
แล้วกินแล้วได้ผลลัพธ์อะไรบ้างเอ่ย แบ่งปันให้เพื่อนๆ ใน ในไลฟ์สดนี้ได้ ได้รู้จักนิดนึงค่ะ
ดีเลยจ้า ตั้งเมื่อก่อนนี้เอ่อ เอาพูดพูดพูดภาษาอีสานเนาะ ขอพูดเป็นภาษาอีสาน
ว่าวโลดว่าวโลด เดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดโคราชให้ฟัง เอาสาวสาวสกลกับสาวโคราชพูดกันเลย
จ้า จ้า เมื่อก่อนนี่นะจ้าไอ้ก่อนก่อนก่อนที่สิกินไอ้กาแฟนะจ้าก็จะกินกาแฟแม่มด ปวดเอวจ้าปวดเอวปวดหลัง เอ่อก้มบ่ได้นานเลยเพราะว่าเอ่อก็มีโรคความดันพร้อมจ้าโรคความดัน แล้วก็
ค่ะ
สั่ง เอ่อสั่งแม่มดสั่งแม่มดมากินจ้าสั่งแม่มดคอฟฟี่มากิน แต่แต่พันได้กินนะจ้าหมอนัดไปหาหมอก่อนวันที่สิบเจ็ดจ้า วันที่สิบเจ็ดพอกลับมาวันที่สิบแปดเช้าวันที่สิบแปดมากิน หายปวดเอวเลยจ้ะ ดีขึ้นทันทีเลย ตะลึงเลย สุดยอดเลยจ้ะ อ่า ความดันก็ปกติจ้ะ ความดันก็ปกติ น้ำหนักก็ลดลงนิดหน่อยจ้ะ ดี
ความดันลด แล้วก็
จ้า
แล้วอย่างอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ่า
เรื่องผิวเรื่องอะไร เรื่องระบบขับถ่ายได้ไหมคะ
ก็ ก็ ก็ได้อยู่จ้ะ ก็ได้อยู่ ผิวก็รู้สึกว่าใสขึ้นนิดนึงจ้ะ ก็ก็ อ่ะ อายุหลายแล้วเนาะจ้ะ ก็ต้องทำใจนิดนึง มันก็จะค่อยๆไป
ยังสาวอยู่ยังสาวอยู่ <chuckles>
<laughs> ห้าสิบสามแล้วจ้ะ
เอาไปฝากธนาคารไว้ เอาไปฝากธนาคารไว้เหลือสามสิบห้า
<laughs>
ยังสาวยังสาว เก็บรูปเอาไว้ค่ะ
ช่วง
เก็บรูปที่ปัจจุบันนี้ไว้นะคะ แล้วก็กินกาแฟแม่มดกาแฟเนี่ยค่ะ กินต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วจะรู้เลยว่าจากจากห้าสิบสามเดี๋ยวจะกลายเป็นสามสิบห้าแล้วคนที่ใส่แว่น
จ้ะ
เดี๋ยวคนที่ใส่แว่นเนาะเดี๋ยวสักพักพี่แมวจะเริ่มเห็นว่า จะเป็นคนที่ลืมลืมแว่นโดยอัตโนมัติค่ะ แต่เราต้องทานสม่ำเสมอต่อเนื่องเนาะ
จ้าทานทุก
แล้วของพี่แมวได้รับกับตัวเองแล้วค่ะ ได้ได้ส่งต่อให้กับใครใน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 คนที่พี่แมวรู้จักบ้างไหมคะ หรือคนที่มาเห็นพี่แมวในออนไลน์บ้างไหมคะ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามใหม่ถามใหม่จะถามใหม่
เดี๋ยวฉันจะถามเด้อพี่แมว แกแกได้ให้ใคร
จ้า
แกได้ให้ใครกินดึงไหม <chuckles>
จ้า อ๋อไอ
เอากาแฟไปให้ใครดึงไหม
ดีจ้า เอ่อ มี มีจ้า มี เอาไปให้ลูกค้าในหมู่บ้านจ้า เว้าได้บ่นี่เว้าได้บ่จ้า
จ้า
เว้าได้บ่
ได้เบาได้เลยจ้ะพูดได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าใหม่จ้า เว้าใหม่ เอาไปให้คนไอเอาไปให้ยายในหมู่บ้านจ้า ไปยายในหมู่บ้าน เพิ่นนั่นเป็นไอ้นิ้วอิหยังก็ล่ะ นิ้วมือชา เพิ่นกินโกโก้กับกาแฟจ้า
จ้า จ้า
จ้า เพิ่นก็ดีขึ้น เอ่อ แล้วก็มีอีก มีอีกเคสหนึ่ง อ่า รุ่น รุ่นลูก รุ่นหลาน เพิ่นเป็นโรคไตท้องเพิ่นใหญ่จังซี่ล่ะจ้า ขาก็ใหญ่ อืม บัดนี้ได้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นบ่สบายก็เลยไปเยี่ยมเพิ่น แล้วก็เลยเอาลองลองเอาโกโก้กับกาแฟไปให้เพิ่นดื่ม ไอ้หมดไป โกโก้หมดไปสองกล่อง
จ้า
ตอนนี้เพิ่นไปกรุงเทพได้แล้วจ้ะ เพิ่นไปกรุงเทพได้แล้ว เอ่อ
อืม
สาวส่ำน้อยจ้ะ เพิ่นท้องท้องเพิ่นก็ยุบลงทันทีเลย ดีจ้ะ ดีดีดี
สาว สาวสำน้อยนี่คือคืออายุเท่าไหร่คะ
อ๋อ เพิ่นอั่นเพิ่งอายุสิบแปดสิบเก้าปีจ้ะ เพิ่นเป็นโรคไตจ้ะ
อ๋อเป็นโรคไตคือท้องเป็นโรคไตแล้วท้องบวมใช่ไหมคะท้องใหญ่ใช่ไหมคะ
เพิ่นเป็นโรคไตบวมเออ อืม
แล้วก็กินโกโก้ไปกี่กล่องนะคะเมื่อกี้บอก
สองกล่องจ้ะสองกล่อง
กินโกโก้สองกล่องแล้วก็ก็แล้วเขากลับมากรุงเทพเมื่อคืนไปหาหมอหรือว่าไปทำมาทำงานหรือว่าอย่าง
จ้ะ เขาไปทำงานกับพ่อกับแม่เขาจ้ะ
จ้าเราเราไม่ต้องไปหาหมอนี่หรือว่ายังไงจ้ะ
บ่บ่บ่ได้ไปแล้วจ้ะบ่ได้ไปหาหมอแล้วเพราะว่าเขาดีขึ้นแล้ว
ดีดีจาก
จ้ะเขาดีขึ้นหลายเลย
โกโก้นี่นะจากการที่เป็นโรคไตที่เลยทำให้ท้องโตนี่นะ
จ้าตอนตอนที่ไปเยี่ยมเขาที่แรกน่ะท้องคือกันกับคนท้องเอ่อ ท้องแปดเดือนจ้ะ
จ้า
เออคือกันแล้วก็คนท้องแปดเดือนตอนไปเยี่ยมเขาที่แรกตอนเขาที่เพิ่นได้ดื่มมันโกโก้จ้ะ
ค่ะ
พอเขาดื่มไปสองกล่องท้องเขายุบ ขาเขาก็ยุบบวมหายบวมไปเลยแล้วเขาก็เดินทางไปทำงานพ่อกับแม่เขาได้จ้ะ
จ้า จ้า จ้าแล้ว
อืมดี
จ้าแล้วแล้วพี่แมนให้เขากินต่อเนื่องไหมคะหรือว่ายังไงเขาเขาจะกินต่อเนื่องไหม
ก็ ก็ต่อเนื่องก็ต่อเนื่องจ้ะยายยายเขามา
อืม
ย่าย่าเขามาซื้ออยู่ย่าย่าเขามาเอาไปให้หลานเขาจ้ะ
จ้า ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่า
เคสแรกก็คือคนคนคนแก่คนเฒ่าคนแก่เนาะนิ้วนิ้วก็นิ้วชาเนาะนิ้วล็อกเนาะนิ้วชาเนาะก็กินก็ดีขึ้นเนาะกี่กล่องนะคนแรก
อืม ดี อืม ดีขึ้นจ้ะเพิ่งก็ ไปโกโก้กับกาแฟไปเบิดสามกล่องแล้วจ้ะ
จ้า
มันดีขึ้น
จ้ะแล้วคนที่สองก็คือสาวสาวประมาณอายุสิบแปดเป็นโรคไตท้องบวมเหมือนประมาณอายุสิบอายุแบบเหมือนคนท้องแปดเดือนอ่ะเนาะ
มันก็ดี จ้ะ จ้าจ้ะ
แต่ว่าก็กินโกโก้ไปสองกล่องก็ดีขึ้นไปทำงานกรุงเทพได้เนาะ
เป็นโรค
เนี่ยค่ะ
แล้ว
แปลแปลไทยเป็นไทย
ที่ที่ที่แน่ๆน่ะคือกับตัวเจ้าของเนี่ยจ้ะเห็นผลเลย
จ้ะ
คือความดัน
ค่ะ
แล้วก็โรคไตไตรั่วเป็นไตรั่วจ้ะเป็นไตรั่ว
เดี๋ยวนะพี่แมวเป็นไตรั่วเนี่ยค่ะตัวพี่แมวนะ
หมอว่าเป็นไตรั่ว จ้า จ้าเป็นไตรั่ว
เอาฝากทุก เอาเอาขอแป๊บหนึ่งนะคะพอดีบอร์ดบริหารผู้นำสูงสุดของเราค่ะวิสตอมครูเดือนนะคะเข้ามาอยู่ในไลฟ์
มันจะปวด
เขาเรียกว่ามามาเป็นสักขีพยานให้ในไลฟ์ด้วยเนาะว่าวันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ได้ช่วยเหลือผู้คนและที่สำคัญในไลฟ์นี่คือกฎเหล็กพี่แมวกฎเหล็กของแม่มดออนไลน์ห้ามโกหกนะคะเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนคือเราได้ผลลัพธ์อะไรเราอยากบอกบุญคนเนาะเราก็บอกได้เลยนะอันนี้
บ่ได้โกหกจ้ะ
ให้พูดจากสิ่งที่เราได้เลยจ้ะ
พูดเรื่องจริงจ้ะพูดเรื่องจริงที่แน่ๆก็คือเห็นผลกับตัวเองจ้ะเห็นผลกับตัวเองเลยมากล้าเว้าจ้ะ
จ้ะ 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 ขนลุกขนลุกจ้ะ
จ้ะ กล้าเว้าเลยจ้ะ
อ่าพี่แมว พี่แมวเล่าเลยที่ว่าพี่แมว กินกาแฟโกโก้เนี่ยค่ะจ้ะ
ก่อนนี่จ้ะก่อนที่ที่ที่บ่ได้ดื่มกาแฟเด้อจ้ะบ่ได้ดื่มกาแฟ ค่ะคันเราไปทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ก็ไปบ่ได้โดนก็ย่างบ่ได้โดนจ้ะ ก็สิเมื่อย ก็สิเมื่อยเพราะว่าเรามีโรคประจำตัวเนาะจ้ะมีมีความดัน
จ้ะ
ที่เป็นโรคไตแบบว่าเราบ่รู้ว่าเราเป็นโรคไต ก็ก็ผิดสังเกตอยู่ว่าเป็นหยังเจ้าของคือเมื่อย คือเมื่อยแท้เป็นคือบ่ได้เฒ่าแรงนะจ้ะ เออบัดพอไปหาหมอบ่บ่บ่ได้ดื่มจ้ะบ่ได้ดื่มกาแฟพอไปหาหมอหมอทักมาหมอบอกมาว่าแต่ว่าหมอบ่ให้ยาเด้อจ้ะหมอบ่ให้ยา
ค่ะ
อ่า บัดนี้ก็เลยมาดื่มจ้ะเลยมาดื่มก็รู้สึกดีกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงย่างไปเก็บเห็ดหาโคกก็บ่เมื่อยจ้ะ กลับมามาล้างเห็ดแกงกินได้เซยบ่ต้องบ่ต้องไปเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเฮ็ดให้กินเลยจ้ะ
ค่ะ
สุดยอดเลย นี่อันนี้เห็นผลกับเจ้าของ
เพราะว่า ค่ะเพราะว่าคนที่เป็นโรคไตนี่มีอาการอย่างไรพี่แมวลองเล่าให้คนอื่นบางคนเขาไม่จะไม่นึกไม่ออกเลยว่าโรคไตเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรคไตมันก็
อาการเป็นแบบไหน
ปวดปวดเอวจ้ะปวดเอว
จ้า
แล้วเวลาเราไอ้มันมันจะบวมแขนขาบวม
ค่ะ ค่ะ
จ้า เออคือ เอ่อที่ที่แน่ๆนะมันมันปวดหลังจ้ะปวดเอวเวลาเราก้มมันจะปวดเอวเลยมันจะปวดไอ้
ค่ะ
ลงไปหาสะโพกอะจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไตแต่ละคนสิบ่คือกันบางคนก็บวม บางคนก็บวมแต่แต่สำหรับพี่นี่ก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อปัสสาวะบ่อยจ้ะปัสสาวะบ่อย พอมาดื่มโกโก้โอ้โอ้พอมาดื่มอันเอ่อกาแฟ ไปได้กล่องหนึ่งจ้ะ หยุดเลยบ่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  บ่ได้ลุกขึ้นไปอั่นปัสสาวะอีกเลยจ้ะ
ค่ะ
ดีจ้ะดีดีดี
ฝากทุกคนแชร์เป็นสะพานบุญนะคะ เพราะว่าหลายคนอ่ะ มีอาการนิ้วล็อกเหน็บชา แล้วมา
จ้ะ
เคสที่สองก็เรื่องของคนที่เป็นไตแล้วท้องบวมเนาะ อย่างของพี่แมวเนี่ยได้กับตัวเองเลยเป็นไตเลยจ้ะ
จ้ะ จ้ะยุบ ยุบ จ้ะยุบ ไปสองกล่องยุบลงเลย
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ยุบลงเลยมันแข็งแรงเลยตอนนี้เมื่อก่อนตอนตอนที่ไปเยี่ยมเพิ่นหาเพิ่นสินอน นอนแล้วไปมันว่าบ่มี บ่มีเรี่ยวแรงเลยก็เลยไปเสนอเสนอให้เพิ่นคือคือคือสงสารเพิ่นน่ะจ้ะ
ค่ะ
คือว่ากินกินกับตัวเจ้าของมันเห็นผล
ค่ะ
เออเห็นผลแล้วกระปรี้กระเปร่าแข็งแรง
ค่ะ
ย่างไปเก็บเห็ดนำโคกนำป่ากะกลับมาก็บ่เมื่อย บะเออคนคนบ่ได้ดื่มหั้นไปนำกันเพิ่นสิจ่มว่าเมื่อยเด้อจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นสิจ่มว่าเมื่อย
ค่ะ
จ้ะแล้วก็สังเกตเจ้าของก็บ่เมื่อย บัดไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่นกำลังนอนเพิ่นก็นอนท้องใหญ่ๆก็เลยสงสารเพิ่นก็เลยแนะนำเพิ่นจ้ะเลยเอาไปให้เพิ่นลองทานเบิ่ง มันก็โอเค มันกลับมาสุขภาพแข็งแรงคือเก่าแล้วจ้ะ
ค่ะ
แต่ก็บ่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรอกจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ดี
ก็เรียกว่าสาธุอนุอนุโมทนาบุญกับพี่แมวด้วยเนาะที่แบบ พี่แมวตัดสินใจเนาะเห็นแม่มดออนไลน์แล้วก็ตัดสินใจ
ค่ะ
ที่จะร่วมธุรกิจแล้วก็มันไม่ใช่ธุรกิจอย่างเดียวเนาะพี่แมวเนาะมันเหมือน
จ้ะ
ได้เป็นกาแฟบุญเนาะได้ทำบุญ
ได้บุญได้ได้บุญนำ
ยิ่งยิ่งกว่าหมออีกเนาะพี่แมวเนาะ
จ้ะได้บุญพร้อม
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้พี่แมวมั่นใจไหมที่จะส่งต่อจะไปช่วยคนไปบอกคนอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะมั่นใจเลยจ้ะมั่นใจเลยเออตอนนี้ก็กำลัง
ทุกคน
ในในใน
ทุกคนติดตามพี่แมวนะคะทุกคนกดติดตามพี่แมวนี่คือสายบุญคนที่ประสบกับตัวเองพี่แมวได้เรื่องอะไรบ้างครับ
จ้ะ
ไตใช่ไหมคะเรื่องของ เอ่อปวดเมื่อยตัวใช่ไหมคะ
เรื่องของ
แล้วอะไรอีกนะความดันใช่ไหมคะของพี่แมว
จ้ะ ความดันจ้ะการเบาหวาน จ้ะ
ความดันเบาหวานแล้วก็ไต
เออ ไอ้ไอ้สายตาก็ดีด้วยจ้ะสายตาก็ดีด้วย
สาม
ตอนตอนนี้
สายตาด้วยสี่แล้วเนาะ
จ้ะตอนตอนนี้คือคุยโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ก็ต้องใส่นิดนึงจ้ะแต่พอออกข้างนอกไม่ต้องไม่ต้องใส่เลยเมื่อก่อนนี้ใส่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ตาดีขึ้นผิวหนังก็
ตา
ใสขึ้น
ผิว ค่ะ
ไม่ไม่ต้องใช้ครีมมากเลย
ค่ะ
จ้ะ
นับมีอีกหลายนับนะคะเดี๋ยวพี่แมวก็จะเริ่มรู้สึกว่าคืนความสาวแล้วแล้วพี่แมวมีโทษนะคะพี่แมวมีครอบครัวหรือยังคะ
อ๋อมีจ้าลูกชายสาม
ลูกชายสาม
ลูกสะใภ้สอง
สะใภ้สอง
หลานหนึ่งแฟนหนึ่ง
หลานหนึ่งอ่ะแล้ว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 แฟนล่ะคะแล้วแฟนล่ะคะ
อ๋อแฟนดื่มเอ่อไฟเบอร์จ้ะ
แฟนแฟนดื่มไฟเบอร์พี่แมวให้ให้ให้แฟนพี่แมวได้ดื่มกาแฟหรือยังคะ
แฟน อ๋อดื่มจ้ะดื่มด้วยกันจ้ะดื่มด้วยกัน
แล้วแล้วแล้วมีสะกิดอะไรกันบ้างไหมคะมีสะกิดอะไรกันบ้างไหมคะดื่มกาแฟพี่แมวก็ดื่มแฟนก็ดื่มมีสะกิดอะไรกันบ้างไหม
ดื่มด้วยกัน ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้คนโตดื่มโกโก้จ้ะเขาปวดขา
ค่ะ
เขาปวดขาเขาปวดทรมานมากแบบว่า
ค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่แก่นะแต่เขาปวดเขาสี่สิบแล้วล่ะ พอมาดื่มโกโก้หายทันที จ้ะเดี๋ยวนี้เขาก็ดื่มทุกวัน
ค่ะ เขา เขาปวดอะไรนะคะลูกอะลูกสะใภ้คนโตอายุประมาณสี่สิบแล้วปวดขาใช่ไหมคะ
ปวดขาจะปวด ปวดขาเป็นโรคปวดขา
เป็นโรคปวดขาแต่ดื่มโกโก้ดื่มไปประมาณกี่กล่องคะเห็น
จ้ะ
รู้รู้เลยสัมผัสได้อย่างเงี้ยค่ะ
เดียวจากกล่องเดียว
กล่องเดียวเนาะเนี่ยค่ะให้ทานต่อเนื่องนะเพราะว่าคนอายุเยอะหรือว่าคนที่มีเรื่องของคลอดมีลูกด้วยใช่ไหมคะมันก็จะมีเรื่องของแคลเซียม คอลลาเจนมาช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะนี่คือ
จ้ะ
เอ่อเขาเรียกว่าได้ได้ผลลัพธ์ที่พี่แมวเล่ามาเนี่ยคือทั้งตัวพี่แมวและคนในครอบครัวเลยเห็นไหมคะ
จ้ะ
พี่แมวก็จะเหมือนท่านประธานค่ะวันนี้ทำไมผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะกาแฟโกโก้ไฟเบอร์ที่เรากินเนาะที่เราดื่มกันค่ะท่านประธานก็ผลิตมาเพื่อคนในครอบครัวกรรมพันธุ์ความดันเบาหวานโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ตอบโจทย์
จ้ะ
แล้วแล้วทีนี้ค่ะของพี่แมวก็จะเห็นเนาะพี่แมว คำว่า เอฟ ดี เอ คือมาตรฐานสากลเรามั่นใจได้เลยเนาะว่าเราสิ่งที่เราส่งต่อค่ะ เขาเรียกว่าต่างชาติอะยอมรับ
มีมีมี เดี๋ยว
อ่ะ
มีอีกเคสหนึ่งจ้ะมีอีกเคสหนึ่ง
ค่ะ
หลวงพ่อที่วัด
หลวงพ่อที่วัดจ้ะ
<laughs> ลืม จ้าพ่อ
หลวงพ่อที่วัดวัดอะไรเอ่ยพี่แมว
วัดศรีชมชื่นวราราม
จ้ะ
ก็ดื่มจ้ะท่านก็
จังหวัดสกลนคร จ้ะ
จ้ะท่านก็ดื่ม หลวงพ่อหลวงตาที่วัดดื่ม จ้ะดื่มด้วย
ค่ะ อา
อืม ทีแรกก็เอาไปถวายไปทำบุญทำทานอ่ะเนาะท่านก็ติดใจเข้ามาซื้อเองเลย
จ้ะ นั่นแหละค่ะ นั่นค่ะ ของ ของเรานี่สายบุญจริง ๆ ค่ะ พอตอนหลังก็จะแบบว่า อ่า
ก็ดีใจนะเห็นคนแข็งแรงก็ดีใจ
คน บุญบุญเราก็ต้องใช้ปัจจัยเนาะ จ้ะ
ค่ะ เห็นคนแข็งแรงดีใจจ้ะ อืม
ค่ะ ใช่ ๆ เนี่ยค่ะ สาธุ เราก็จะอิ่มบุญไปด้วยเนาะพี่แมวเนาะ คือเราไม่ต้องไปจบหมอจบพยาบาลที่ไหนค่ะ
จ้า
ตอนนี้เราได้ ได้มีส่วนนะคะในการส่งต่อสุขภาพเป็นสะพานบุญซึ่งกันและกันเนี่ย หนูก็แบบเห็นพี่แมวก็รู้เลยว่าสายบุญ ศีลเสมอเราถึงมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ เนาะส่งต่อแบบนี้แหละค่ะ
จ้าใช่จ้ะ
ดีมากๆเลยค่ะ แล้วมี
สิ่งที่
เคสหลวงพ่อเลยนะคะ
เจอ
มีหลวงพ่อแล้วคนที่บ้าน แล้วของพี่แมวที่ให้ญาติพี่น้องแต่ละคนนี่เป็นยังไงบ้างได้ติดตาม
มี
บ้างไหมคะ
คะ
พี่น้องที่อยู่อะไรนะ พิษณุโลกหรือเชียงรายใช่ไหมคะ จ้ะ
เอ่อหลานหลานจ้ะหลาน หลานกับพี่สะใภ้
ค่ะ
อยู่พิษณุโลกนั้นคือคือคือเขาเคยเคยดื่มกับใครมาก่อนไม่รู้เขาเขาดื่มมาแล้วปีหนึ่งจ้ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลย ก็เลยทักไปหาหลานบอกว่าเออยังไงอาก็อาก็ดื่มกาแฟโกโก้ดื่มกาแฟดื่มโกโก้มันดีก็เลยไปแนะนำหลาน
ค่ะ
แล้วพี่สะใภ้ก็ตอบว่าเขาก็เขาก็ดื่มตัวนี้อยู่เขาก็บอกว่าดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเขาก็เลยมา
นั่นน่ะค่ะ
เอ่ออุดหนุนกับอาจ้ะ
จ้ะ นี่แหละค่ะทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เนาะจะได้
จ้ะ
เอ่อ แม่มดออนไลน์ของเราอ่ะกฎเหล็กเราไม่โกหกนะคะ เห็นไหมคะว่าญาติพี่น้องเราทานมาตลอดจ้ะ
แม่แม่ บ่ได้ตัวด้วยจ้ะบ่ได้ตัวจ้ะ น้ำหนักกันลดโตโตขึ้นมายามเช้าก็สดชื่นแจ่มใสจ้ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ดีจ้ะดี
ใช่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าของ ตั้งแต่นะคะ ท่านประธานก็ผลิตมาเพื่อครอบครัวของครูกระแตก็ทานกันทั้งครอบครัว ยกลังทานกันทั้งครอบครัวของพี่แมวก็ทั้งครอบครัว ฉะนั้นนะคะ
จ้ะ
ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพ สวัสดีค่ะน้องยูจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ครูกระแตไม่ได้ทักทายใคร
จ้ะ
พี่แมวไม่ได้ทักทายใคร นี่คือเพราะเราอยากให้ทุกคนค่ะอยู่ในไลฟ์สดได้รู้เรื่องของกาแฟเพื่อสุขภาพโกโก้เพื่อสุขภาพแล้วก็ไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ที่ส่งต่อให้ทุกคน เขาเรียกว่าได้รับผลลัพธ์แบบมันเหมือนปาฏิหาริย์มากๆเลยเนาะพี่แมวเนาะ เพราะว่าคนที่ครูกระแตรู้นะว่าคนที่เป็นไตนี่ก็คือมันเหนื่อยมันทรมานเนาะ ถ้าใครได้ล้างไตนี่คือเรื่องยาวเลยนะพี่แมวนั่นนะคะ
เจ็บปวดหลังปวดเอวด้วยจ้ะเป็นโรคไตนะเหี่ยวดูพร้อมจ้ะโอ้ขอโทษ
ค่ะ จ้ะ
บ่บ่
จ้ะ
จ้ะ
พูดได้พูดได้เลยค่ะ
ปัสสาวะบ่อย เนาะ
พูดมันต้องเห็นภาพนะพี่แมวเนาะจ้ะ
บ่ จ้ะมันมันสิมัน
พูดได้เลยค่ะ
ซอยคนคนคนเป็นโรคไตสังเกตเบิ่งเด้อจ้าคันผู้ใดเป็นโรคไตหั่นฟ้าวกินเลยฟ้าวกินเลยบ่ต้องไปหากินยาหมอก็ได้บ่บ่บ่ต้องไปกินยาหมอเฮาสิรู้สึกว่าดีขึ้นเลยเฮาก็สิบ่ได้ปัสสาวะบ่อยคือเก่าแล้วจ้ะดี
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็กระปรี้กระเปร่านอนหลับดีจ้ะยามคืนหลับสนิทเมื่อก่อนนี่บ่หลับเมื่อก่อนบ่หลับเอ่อคันเฮานอนไปแล้วเฮาเฮาเฮาได้งีบไปแล้วเมื่อก่อนน่ะที่ที่ที่บ่ได้ดื่มเนาะจ้ะเฮานอนไปแล้วเฮารู้เมื่อขึ้นมาเฮาเฮาสินอนบ่หลับเลยเฮาสิหงุดหงิดจ้ะแต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีแล้วตื่นสายอีกต่างหาก
อืม จ้ะ เห็นไหมคะ <chuckles> เนี่ยค่ะ ได้ มันได้สุขภาพ มันซ่อม มันซ่อมแซมเซลล์ให้เราด้วย
จ้า
อย่างเงี้ย ดีมากเลยค่ะ เนาะ ยิ่ง ยิ่งทำเรายิ่งแบบเข้าใจเลยว่าจากคนที่
จ้า
ห้าสิบสาม ตอนนี้จะเป็นอายุ อายุ สามสิบห้า เพราะว่าได้อิ่มบุญอิ่มใจได้สุขภาพด้วยค่ะ
<chuckles>
ต้องขอบคุณพี่แมวนะที่แบบส่งต่อจาก จากใจเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แมวออกมาไลฟ์สดทำคลิปต่อเนื่องแบบไลฟ์สดแบบนี้เลยค่ะพี่แมว เราพูดความจริง
แบบแบบ
เราเราอยากช่วยคนจ้ะ
นี้เลยบ่ นี้เลยแม่นบ่ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าอ่ะอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกก่อนนะให้คนอื่น
ค่ะ ได้จ้ะขอบคุณค่ะพี่แมว ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้า
เดี๋ยวสามทุ่มเจอกันจ้า
จ้า
โอ้ ครูกระแตรู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยค่ะทุกคน ปิติสุดๆค่ะ คือถ้าใครค่ะไม่ได้อยู่ในแม่มดออนไลน์ ใครไม่ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ เห็นไหมคะว่าญาติพี่น้องของเราอ่ะ ได้ดื่ม ตรงทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะ เชื่อมั่นได้เลย แต่ยุคนี้ค่ะ ยุคที่เราอยู่ใน ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นใครอะค่ะ ถ้าไม่อยากมีรายได้จริงๆ อยากได้สุขภาพแนะนำเลยนะคะ ว่าหามาดื่มได้เลยค่ะ จะทักไปที่พี่แมวที่อยู่สกล ใครใกล้ใครใครสะดวก ทักไปที่ไลน์ใหญ่เลยนะ สกลนครพี่แมวบุญเกิด หรือว่าทักมาที่ครูกระแตได้ค่ะ อยากจะทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้ค่ะ ทุกคนทำได้ น้องลุงนั่งวีลแชร์ทำได้ พี่แมวนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ทำได้ เราก็ออกมาสร้างคุณค่าแบบนี้ค่ะ เริ่มจากตัวเราก่อน แล้วก็คนในครอบครัว เห็นผลลัพธ์กันทุกคนค่ะ เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะว่าเจ็บป่วยคนหนึ่งในบ้านค่ะ เหมือนป่วยกันทั้งบ้านจะต้องดูแลต้องหยุดงานอะไรเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องเชียงใหม่นะคะ นี่ก็ทุกคนก็เป็นแม่มดออนไลน์ที่ได้ผลลัพธ์ออกมาช่วยเหลือมาสร้างบุญสร้างกุศล เรายังต้องการให้หลายคนค่ะ ออกมาทำออนไลน์แล้วก็เป็นสื่อกลางนะคะ เพราะว่าเรากฎเหล็กเราไม่โกหกอยู่แล้วค่ะ ใครได้ผลลัพธ์อะไรก็เอามาบอกผู้คนให้ได้มากที่สุดเห็นไหมคะว่าแม่มดออนไลน์ของเราอะค่ะ อันดับหนึ่งโด่งดังมากและหลายคนก็กำลังตามหาแม่มดออนไลน์เยอะมากฉะนั้นใครที่อยากได้อาชีพออนไลน์อย่าอย่าช้าเลยนะคะอย่าช้ารีบตัดสินใจเลยค่ะรีบตัดสินใจนะคะเข้ามาร่วมทำธุรกิจมาเป็นตัวแทนหรือว่ามาเป็น ผู้บริโภคได้หมดเลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะแล้วครูกระแตสอนออนไลน์ให้ ฟรีๆด้วยนะคะแม่มดออนไลน์เรายินดีต้อนรับจริงไหมคะพี่น้องเนาะวิสตอมคุณเดินบอกว่าเรามาช่วยเรามาช่วยคนที่พร้อมเปลี่ยนชีวิต เนี่ยค่ะแล้วสวัสดีรอบห้องทุกคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งทุ่มเดี๋ยวเราไปเจอกลุ่มลับนะคะครูเดือนเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์สดโอเคไหมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสแล้วสามทุ่มเดี๋ยวจะเข้าไปในในในไลฟ์ของพี่แมวอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ แม่มดออนไลน์เราสอนเรื่องของการไลฟ์สดสร้างอาชีพออนไลน์ เป็นปลื้มใจพี่แมวหนูก็แบบเป็นปลื้มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจบไลฟ์สดนี้ เรามาเป็นสะพานบุญซึ่งกันและกันของพี่น้องทุกคนติดตามกันและกันนะคะแม่มดออนไลน์ค่ะทุกคนมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างของพี่แมวนี่โห คือคนที่เป็นโรคไตเนี่ยค่ะโอ้มหาศาลมาก เรื่องของร่างกายเรื่องของการงานเรื่องของ สุขภาพคือผิวอะไรจะมันจะไม่คืนความสาวได้ง่ายๆค่ะ อันตรายมากๆนะคะ คือห่างไกลโรคให้มากที่สุดค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่ะไปเจอกันนะคะของพี่แมวสามทุ่มนะติดตามกันและกันค่ะเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์แล้วไปเจอกันในกลุ่มลับ แม่มดออนไลน์ทั่วโลกนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ